หัวที่ใช้พ่นนะครับ ในทุเรียนระยะแรก เป็นหัว หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาสองหัวนะครับ ห่างจากต้นเนี่ยโดยประมาณ หนึ่ง เมตรถึงเมตรยี่สิบเซน หรือเมตรห้าสิบเซนก็ได้ถ้าน้ำของท่านแรงนะครับ ดินแข็งๆดินไม่ฟูนะครับ ต้นกล้วยใบกล้วยนะครับ ท่านเอามาใส่ไม่ได้เลยเนี่ยผมใส่จนย่อยหมดแล้วครับ ใส่ไว้ เพราะว่าในต้นกล้วยนะครับ เป็นประโยชน์นะครับ ท่านใส่แล้วดีนะครับ ลองเอาไปใส่ดูนะครับ อันนี้ก็ผมว่าจะเสริมรากตัดใจแล้ว อันนี้ไม่เสริมแล้วแล้วกัน บริเวณโคนตรงนี้เปิดนะครับ อ่า ให้เขามีอากาศถ่ายเท มีแสงส่องถึงนะครับ จะได้ลดการเกิดเชื้อรานะครับ สวัสดีครับ ผมณัฐพลสวนพลอยสุวรรณนะครับ ผม คลิปนี้ก็จะพามาชมนะครับ ต้นไม้ที่ปลูกไว้ทานเองนะครับ บริเวณ สวนนะครับ ก็จะเป็นร่องสวนท้ายสวนริมสระนะครับ ก็จะเป็นทุเรียนพันธุ์หมอนทองแบบเสริมรากนะครับ ยังไม่ถึงสองปีดีนะครับ ผมก็ได้พุ่มใหญ่โตเลยนะครับ ต้นที่มาปลูกตอนแรกก็อยู่ประมาณสักเมตรห้าสิบเซนนะครับ โดยประมาณ เป็นทุเรียนตอคู่นะครับ บางท่านถามนะครับว่าทำไมปลูก รอบสระของฉันไม่โตเหมือนของคุณเลย ก็ขุดปลูกธรรมดาดินก็ปลูกแบบไม่ขุดหลุม แล้วก็เอาดินที่เราผสมนะครับ มากลบเลย ตอนนี้นะครับ ถุงที่เราได้ เหลือไว้ตอนนั้นนะครับ เราได้ตัดออกไปแล้ว แล้วเราก็กลบดินมาจนเป็นรูปกระทะคว่ำแล้วนะครับ สังเกตดูหญ้านะครับ ขึ้นงามเลยเพราะอะไร เพราะว่า หน้าแล้งอ่ะโดยปกติทั่วไปหญ้าก็จะต้องเหี่ยวต้องเฉานะ แต่ว่าเรามีการรดน้ำมีการใส่ปุ๋ยนะครับ หัวที่ใช้พ่นนะครับ ในทุเรียนระยะแรก เป็นหัว หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาสองหัวนะครับ ห่างจากต้นเนี่ยโดยประมาณ หนึ่ง เมตรถึงเมตรยี่สิบเซน หรือเมตรห้าสิบเซนก็ได้ถ้าน้ำของท่านแรงนะครับ หัวนี้อาจจะไม่ได้ดีที่สุดนะครับ อาจจะไม่ได้เหมาะที่สุด แต่มันเป็นหัวที่ให้น้ำตรงจุด แล้วทุเรียนรอดง่ายกว่าหัวอื่น แล้วก็ประหยัดน้ำกว่าหัวอื่นนะครับ เพราะว่าไม่ต้องมาลดบริเวณด้าน หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาด้านหลังที่ไม่ใช่ที่ปลูกทุเรียนนะครับ แต่พอเวลาปลูกโตไปแล้ว อายุสักสองปีแล้วนะครับ เราสามารถเปลี่ยนหัวเนี้ยเป็นหัว สามร้อยหกสิบ องศา ให้น้ำเป็นวงกลมเนี่ยระยะเส้นผ่าศูนย์กลาง สี่ถึงห้า เมตรได้นะครับ เราก็ทำเพียงเท่านี้ บางคนที่ซื้อไปนะครับ ไปปลูกใส่หัวหมุน หนึ่งร้อยแปดสิบ ลดน้ำครึ่งชั่วโมงมันก็ไม่เปียกครับ มันก็ไม่ลงไปที่พื้นที่ของโคนต้นนะครับ ก็เป็นเหตุหนึ่งนะครับทำให้ทุเรียนเหี่ยวเฉาตั้งแต่ระยะปลูกอาทิตย์แรกไปเลย จนส่งผลให้ทุเรียน นั้นแคะแกนและไม่เจริญเติบโตได้เหมือนกันนะครับผม อันนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ส่วนการปลูกของผมนะครับ ตรงนี้นะครับ อยากท่านใดอยากให้โตนะครับอะมิโนฮิวมิกของสิงโตน้ำเงินนะครับ แล้วก็ปุ๋ยหกสามสามของสิงโตน้ำเงิน สามารถใส่ไปพร้อมกันได้เลยนะครับ ปุ๋ยใส่ประมาณต้นขนาดนี้นะครับ ใส่ สามกำมือสี่กำมือนะครับกำมิดถ้ากรอบอย่างนี้ก็ประมาณสองก็พอนะเพราะว่ามันเยอะใส่ห่างจากโคนต้นหนึ่งศอกถึงชายทรงพุ่มวนให้รอบนะครับอะมิโนฮิวมิกฟูวิกนะครับใส่เดือนละครั้งนะครับช่วงแรก หว่านไปเนี่ยต้นเนี้ยใส่ได้สองกิโลเลยครับหว่านให้ทั่วทรงพุ่มใกล้ๆโคนตรงนี้ก็ใส่ได้นะครับผม หลังจากนั้นนะครับอะมิโนฮิวมิกฟูวิกใส่แค่สองเดือนครั้งก็ได้นะครับส่วนปุ๋ย เม็ดไม่ว่าจะเป็นหกสามสามไม่ว่าจะเป็นยี่ห้าเจ็ดเจ็ดนะครับหรือเก้าสามสามนะครับห้าห้าห้าท่านก็สามารถใส่ได้เดือนละครั้งหรือถ้าเดือนละครั้งมันยังงามอยู่มันยังอวบอยู่ท่านอาจจะเลื่อนออกไปเป็นสี่สิบวันก็ได้เราก็ประหยัดปุ๋ยไปขึ้นอยู่กับว่าเราทำดินดีไหมถ้าเราทำดินดีอุ้มปุ๋ยดี ทุเรียนก็นำไปใช้ได้นานแต่ถ้าเกิดดิน เหนียวดินมับตัวดินไม่มีอากาศถ่ายเทได้ดีนะครับ จุลินทรีย์ไม่ทำงานนะครับปุ๋ยที่ท่านใส่ไปก็เป็นประโยชน์น้อยก็ไปตกสะสมค้างอยู่ในดินนานๆไปก็จะเป็นโทษ ไม่ส่งเสริมการเจริญเติบโตของต้นทุเรียน น้ำหลังจากเราใส่ปุ๋ยทุกครั้งน้ำจะต้องลดให้อย่างเพียงพออย่างของผมตรงเนี้ยทั้งแถวเลยนะครับผมจะลดอยู่ที่วันละหนึ่งครั้งตรงนี้ครั้งละสามสิบนาที ตามสภาพอากาศ เมื่อก่อนเราลดอยู่ยี่สิบพอแต่ตอนเนี้ยกลางวันร้อนและมีลม ความชื้นมันจะหายไปผมลองกลับมาลดยี่สิบนาทีอยู่หนึ่งอาทิตย์ต้นไม้ก็สีจะใบอ่อนซีดลงเพราะดูดไนโตรเจนขึ้นไปได้ไม่เพียงพอน้ำเปียกชื้นซึมลึกไม่เพียงพอนะครับก็ส่งผลให้ใบไหม้ใบโทรมได้นะครับผมเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับ ส่วน ทางดินจบแล้วที่เป็นเรื่องของทางใบทำไมทุเรียนของผมอันนี้ มีความรู้สึกว่าเหมือนมันโตดีมันทึบ มันใบ ดกใบหนาใบแก่งนะครับ แต่มีแมลงเพี้ยรบกวนเนี่ยก็ส่งผลให้ใบชุดสุดใบสุดท้ายเนี่ยเล็กลงเห็นไหมครับช่วงอากาศหนาวเล็กเดี๋ยวพอหมดอากาศหนาวตัวนี้เราจะทำให้เขาแตกช่วงเดือนมีนานะครับ ช่วงเดือนมีนาก็จะทำให้ใบเขาใหญ่ขึ้นโดยการใส่ปุ๋ยและก็บำรุงใบนะครับผม ใบจังหวะพอดีนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะแต่งกิ่งให้ดูหนึ่ง หนึ่งต้นนะครับ ตรงนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวขอไปแต่งต้นโน้นนะครับต้นนี้รู้สึกว่าจะยืนไม่ค่อยสะดวกนะครับเดี๋ยวเราไปแต่งกันต้นนี้ดีกว่าปลูกมาพร้อมกันนะครับ ปลูกพร้อมกันเลยวิธีเดียวกันเลยครับผม นี่ครับดูทรงนะครับ การที่เราไว้ใบ ดกใบหนาแบบเนี้ยบางท่านบอกว่าสวยแล้วจะแต่งออกไม่กล้าแต่ง ไม่อยากตัดเลย มันมันดีอยู่แล้วก็ดีอยู่ครับแต่ว่ากิ่งข้างในเขาจะไม่ค่อยอ้วนนะครับพอเวลาเราไปแต่งกิ่งวันหนึ่งที่เราจะไว้ลูกเราจะรู้สึกว่าทำไมทุเรียนเราก้านไม่ใหญ่ เลี้ยงลูกไม่ได้ดี ไว้ดอกไม่ได้เยอะนะครับผม บางคนไม่เข้าใจนะครับว่า โรคของทุเรียนมีอะไรบ้างและเป็นอะไร อย่างตัวนี้นะครับให้เห็นแล้วครับอันนี้คือเนี่ยครับใบนี้นะครับหนึ่ง สองอันนี้เป็นทุเรียนเรียกว่าระยะใบเพฉลาดนะครับอันนี้เรียกว่าโดนเพี้ยจักจั่นนะครับเข้าทำลายครับใบก็จะไหม้นะครับเนี่ย ใบก็จะห่อเหี่ยวหมดน้ำเลี้ยงนะครับเขาดูดกิน นี่นะครับเพี้ยจักจั่น ส่วนตัวนี้คือเพี้ยไฟนะครับ ครับสวนผมมีทุกเพี้ยครับมีอยู่ครบนะครับแล้วแต่ว่าตัวไหนแข็งแรงก็อยู่ได้ตัวไหนไม่แข็งแรงก็ตายไปนะครับแต่ส่วนมากมันจะแข็งแรงครับไม่ค่อยไป ครับอันนี้ก็เป็นลักษณะของเพี้ยแต่ว่าไรแดงบริเวณนี้เท่าที่ผมดูนะครับตรงนี้ไม่ค่อยมีไรแดงนะครับมีแค่เพี้ยจักจั่นเพี้ยไฟแล้วก็แมลงปีกแข็งนะครับกัดกินใบหนอนนะครับนี่ครับแบบนี้ครับ อันนี้ก็เป็นหนอนแมลงแบบนี้ผมไม่ค่อยกลัวครับเพราะว่าพวกนี้ไม่ค่อยเป็นอันตรายกับ ต้นทุเรียนเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นเพี้ยดูดน้ำเลี้ยงอันนี้จะน่ารำคาญกว่านะครับผมอันนี้ก็เป็นต้นที่ว่าจะเสริมนะครับสงสัยจะไม่ได้เสริมแค่นั้น ดินแข็งๆดินไม่ฟูนะครับต้นกล้วยใบกล้วยนะครับท่านเอามาใส่ไม่ได้เลยเนี่ยผมใส่จนย่อยหมดแล้วครับ ใส่ไว้เพราะว่าในต้นกล้วยนะครับเป็นประโยชน์นะครับท่านใส่แล้วดีนะครับลองเอาไปใส่ดูนะครับ
ต้นตอเสริมถ้าใหญ่เกินไปก็เสริมยากใช่ไหมคะพี่นัท
อ่าเสริมยากครับแต่เสริมได้แต่ทีนี้ว่าการจะเสริมหรือไม่เสริมเราก็ต้องชั่งใจดูก่อนว่า อ่าถ้าเราเสริมไปแล้วเนี่ยมันติดมันแรงแน่นอนแต่ถ้าเราเสริมไปแล้วมันไม่ติดมันก็จะเสี่ยงเป็นแผลนิดนึงนะครับวันนี้ก็จะพามาแต่งกิ่งนะครับมันจะเบี้ยวๆไปทางนึงท่านสังเกตดูนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาแต่งกิ่งก้านเรามาดูข้างในก่อนอันนี้ก็ผมว่าจะเสริมรากตัดใจแล้วอันนี้ไม่เสริมแล้วแล้วกัน กิ่งใบทุเรียนนะครับกินปุ๋ยไปเยอะมีอาหารดีนะครับเอาไว้ให้ทุเรียนกินต่อนะครับใบไม่ได้เป็นโรคเชื้อรานะครับเป็นแมลงกินไม่เป็นไรครับ สามารถไว้ได้ อันนี้เป็นต้นตอนะครับ นี่นะครับเราก็จะเริ่มครับเราจะหากิ่งก่อนนะครับ อันนี้เราก็ตัดตรงนี้ออกก่อนเลยนะครับ ครับกิ่งแขนงข้างล่างอ่ะตัดออกอันนี้เป็นเพราะว่าเราไม่ได้แต่งมาตั้งแต่แรกนะครับก็อาจจะต้องแต่งออกเยอะนิดนึงนะครับ เลือกกิ่งที่ แบนะครับ แบไปกับพื้นนะครับแล้วก็กิ่งที่ไม่จมนะครับไม่จมถ้ากิ่งไหนที่จมที่ลึกนะครับบริเวณท่อน้ำเลี้ยงพวกนี้มันจะแตกนะครับมันจะเรียกว่ากิ่งเทียม การเจริญเติบโตนะครับ ยาวๆไม่ดีนะครับระยะยาว กิ่งที่ซ้อนกันนะครับที่ควรเอาออกนะครับ เดี๋ยวอันนี้เบื้องต้นก็แต่งออกตามนี้ก่อนนะครับ นี่เดี๋ยวท่านลองดูตามไปข้างบนนะครับที่ว่ามันดกมากบางทีเสียดายกว่าฉันจะเลี้ยงมาได้ อย่าไปเสียดายมันครับ เพราะว่า ไม่เป็นประโยชน์เขากินปุ๋ย เขากินน้ำเลี้ยงนะครับ แรกๆนะครับเราก็จะรู้สึกเสียดายแล้วการแต่งระยะแรกนะครับถ้าเราแต่งเยอะไปนะครับเขาก็จะทำให้ชะลอการเจริญเติบโตไปนิดนึงเพราะฉะนั้นเราต้องทยอยแต่ง บ่อยๆหน่อย ถ้าเรามีเวลานะครับอาจจะไม่ได้แต่งมากอาจจะห้ากิ่งสิบกิ่ง ครับอย่างตัวนี้นะครับกิ่งใหญ่ สวยอยู่นะครับแต่เขาซ้อนกับกิ่งนี้แล้วระยะที่เขาซ้อนกันมันอยู่ด้านเดียวกัน อันนี้ก็เอาออกเลยครับ กิ่งที่เราตัดออกนะครับสามารถเอามาวงไว้รอบนอกนะครับตรงที่แดดร้อนที่สุดนะครับที่ทำลายระบบรากข้างล่างนะครับเราเอามาวางไว้เลยครับ นี่นะครับ
จะต้องแต่งในช่วงระยะใบแก่ใช่ไหมคะ
ครับใบแก่เนี่ยเหมาะเลยครับผมเพื่อเป็นการกระตุ้นใบอ่อนได้ดีเลยครับถ้าเราแต่งช่วงนี้ นี่นะครับเมื่อกี้ผมตัดกิ่งใหญ่ออกไปแล้วนะครับตรงนี้หนึ่งกิ่ง ระยะของกิ่งนะครับที่เราไว้นะครับ ตัวนี้ครับก็เป็นกิ่งที่ยุบนะครับกิ่งเทียมนะครับแต่เขาหันมาทางนี้นะครับเดี๋ยวผมลองไว้ก่อนนะครับกิ่งหนึ่งเพราะทางนี้ผมไม่มีกิ่งนะครับเอานี้ออก ซ้อนกันนะครับ เดี๋ยวลองเลี้ยงดูไปก่อนนะครับถ้าเขาไม่ยุบวันหน้าเราก็เอาไว้นะครับ ข้างบนก็ไม่มีเก้าอี้ไม่มีบันไดมานะครับ น่าจะแต่งได้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ครับการตัดแต่งออกวันนี้นะครับจากที่ไม่เคยแต่งนะครับแต่งประมาณนี้นะครับก็ถือว่าแต่งอยู่ในระดับกลางๆนะครับกลางๆถึงค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าถ้าเราแต่งเยอะมากนะครับ ต้นก็จะชะลอการเจริญเติบโตไป เหมือนหยุดชะงักไปพักหนึ่งนะครับอาจจะเนื่องด้วยที่ว่าเราแต่งแล้วใบมันบางลงนะครับเราอาจจะเข้าใจว่าเขาชะลอนะครับ นี่ก็ออกเลยครับ อ่ะปิดโคนไว้นะครับ บริเวณโคนตรงนี้เปิดนะครับ อ่า ให้เขามีอากาศถ่ายเทมีแสงส่องถึงนะครับ จะได้ลดการเกิดเชื้อรานะครับ อ่าครับเราไปปิดทึบไม่ได้นะครับบริเวณข้างใน อ่าครับเขาเบียดกันมากเกินก็ตัดออกครับ ครับเดี๋ยววันนี้ก็เบื้องต้นนะครับดูการแต่งนะครับแล้วก็ออกไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับ ตอนที่เรา เริ่ม ถ่ายให้ชมที่แรกกับตอนนี้นะครับ ทุกอย่างเริ่มเปลี่ยนแปลงนะครับกิ่งอยู่ในระนาบที่ใกล้เคียงที่จะเป็นกิ่งจริงแล้วนะครับเดี๋ยวตรงนี้นะครับพอโตขึ้นไปอีกสักหน่อยนึงนะครับเราดูฟอร์มนะครับว่าตรงไหนพอเอาออกได้ตรงไหนพอเอาไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับสิ่งที่ล่มทึบเกินไปแล้วสิ่งที่เสียหายเป็นยังไงนะครับอย่างจุดนี้นะครับนี่มีท่อน้ำแตกนิดนึงด้วยความงามของเขานะครับเดี๋ยวผมจะเอามีดกรีดไว้นิดนึงนะครับจริงๆเราต้องมาทำเขาตั้งแต่นานแล้วนะตรงนี้เขาหายแล้วแต่เราอยากรู้นะครับนิดเดียวไม่เป็นไร นี่ครับกรีดออกนิดนึงนะครับเผื่อมีน้ำตกค้างอยู่ นี่นะครับ เป็นรูแค่นิดเดียวเองครับเพราะว่ามันล่มบางทีแมลงบางชนิดมาอาศัยมาเจาะอยู่นะครับ ก็พอมันได้ปุ๋ยมันได้น้ำเยอะ ฝนตกแรงอะไรอย่างเงี้ย มันก็เป็นอันตรายนะครับ หนาไปนะครับเวลาเราฉีดยานะครับตรงพุ่มทึบ ยาก็ เข้าได้ไม่ถึงนะครับผมนี่นะครับก็เป็นลักษณะอย่างนี้นี่เอง ครับ แล้วก็พอเวลาเราปิดหญ้าปิดดินไว้อย่างนี้นะครับด้วยใบพอเขาแห้งเขาเหี่ยวเดี๋ยวเราใส่ปุ๋ยอินทรีย์ใส่อะมิโนไป ไม่เกินสองเดือนนะครับเขาก็จะย่อยลงไปหมดเลยเราก็ตัดหญ้าตัดอะไรตรงนี้ก็จะเป็นอินทรีย์วัตถุในดินพอรอบต่อไปนะครับเราตัดหญ้าตัดไปแล้วก็ใส่ข้างกว้างขึ้นกว้างขึ้นออกมาเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราก็ไว้คอยมาดูกันต่อไปนะครับว่า ทุเรียนต้นนี้ มีโอกาสที่จะ ออกดอกติดผลไหมเพราะว่าบริเวณพื้นที่เนี่ยสันคูเนี่ยอยู่ประมาณสักสองเมตรครึ่งสามเมตรนะครับว่า ดินเพียงเท่านี้เขาสามารถจะให้ผลผลิต หรือว่าเลี้ยงต้นได้หรือเปล่าต้นจะมีการโค่นล้มไหมนะครับแต่สำหรับตัวผมนะครับเคยปลูกแบบนี้มาแล้วนะครับให้ผลผลิตได้เหมือนกันนะครับ อันนี้เราก็เลยเอามาลองทำให้ชมกันดูนะครับผม ครับใครสนใจ เรื่องการแต่งกิ่งการให้น้ำการปลูกทุเรียนหรือต้นพันธุ์ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลต้นทุเรียนนะครับ ก็โทรมาสอบถามผมได้นะครับถ้าไม่เป็น หรือถ้าต้องการความรู้เพิ่มเติมนะครับถ้าเผื่อว่าบางทีท่านอาจจะไม่รู้ตรงนั้นผมอาจจะไม่รู้ตรงนี้นะครับมาแลกเปลี่ยนกันได้เบอร์โทรของผมก็ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด เก้า สาม แปด ศูนย์ ศูนย์นะครับแล้วก็ศูนย์ แปด หก สาม แปด สาม สาม ศูนย์ หก หนึ่ง อีกอันนึงนะครับ หลังจากที่ตัดแต่งกิ่งแล้วนะครับบางทีมีดเราไปตัดกิ่งที่ไม่สะอาดบ้างกรรไกรไปตัดกิ่งที่เป็นเชื้อบ้างซึ่งบางทีเรามองไม่เห็นนะครับยาเชื้อรานะครับก็ป้องกันเชื้อรานะครับก็เป็นสิ่งจำเป็นนะครับสามารถฉีดพ่นได้นะครับไม่ว่าจะเป็นไดฟิบวกโพพิโคนาโซลคาเบนดาซินบวกแมนโคเซปนะครับหรือโพพาโมคาบ ฉีดพ่นตามคอดินนะครับเราเดินเข้าไปเหยียบต้นเชื้ออาจจะติดรองเท้าเราไปอะไรเงี้ยแต่อันนี้ก็ เป็นในที่ที่เป็นสวนทุเรียนที่ปลูกเยอะๆนะครับถึงจะมีเชื้อมากแต่ถ้าเป็นที่โล่งๆแบบนี้นะครับก็เชื้อก็อาจจะไม่ค่อยมีนะครับอาจจะมีก็มีน้อยแต่การป้องกันไว้ก่อนจะดีกว่าการปล่อยให้มันเป็นแล้วไปแล้วตามรักษานะครับผม ครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับเกี่ยวกับการ แต่งกิ่งทุเรียน ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ